สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับ ไทยนิวส์เอเชีย Channel นะคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็ยังคงติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นมานำเสนอเช่นเคยนะคะมาเริ่มกันที่ข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำคดีแอมไซยาไนด์อย่างตรงไปตรงมาและเด็ดขาดค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีนะคะท่านกล่าวว่าคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยเป็นคดีที่ประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจตนจึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจก็ทำงานกันอยู่ส่วนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะท่านก็บอกว่าคดีนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วสิบเอ็ดรายรอดชีวิตสองรายและท่านก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกจึงได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดตั้งศูนย์อำนวยการรับเรื่องร้องเรียนกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือมีเบาะแส ให้เข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจได้ตลอดเวลา เรื่องนี้ก็มอบหมายให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลในภาพรวมทั้งหมด พร้อมกำชับนะคะว่าเรื่องการทำงานของตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยขอให้ครอบคลุมทุกประเด็นรวมถึงทรัพย์สินต่างๆที่ได้มาประกอบ
เรื่องแอมไซยาไนด์เนี่ย
เพราะเป็นคดีฆาตกรรมซึ่งฆ่าแบบไตร่ตรองหลายพื้นที่
ก็ถือว่า ตามที่ตามที่เป็นข่าวนะครับว่าเคยมีผู้เสียหายไปร้อง
ท่านย้ำนะคะว่าหากใครมีญาติที่สงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้
มาหายเนี่ยไปร้องที่กองปราบนะครับแล้วกองปราบก็ไปสอบสวนจน
ก็ให้มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ศูนย์อำนวยการภาคเจ็ด
ทราบว่าเป็นเหตุฆาตกรรมนะครับก็เลยมีการออกหมายจับกุม
หรือโรงพักใกล้บ้านเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าไปตรวจสอบ
มาได้นะครับซึ่ง
หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
พอย้อนอดีตมาแล้วเชื่อว่ามีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับแอมเนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดรายแล้วนะครับแล้วก็มีที่ยังไม่เสียชีวิตอีกสองรายนะครับแต่ว่าอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ ก็คือ จะถูกสันนิษฐานว่าหรือว่าวินิจฉัยว่าป่วยป่วยตายนะครับซึ่ง เหตุเกิดส่วนใหญ่ก็เกิดอยู่ในเขตภาคเจ็ดแต่ก็จะมีอยู่ อุดรธานีหรือที่อื่นบ้างนิดหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเขตภาคของภูธรตำรวจภูธรภาคเจ็ดซึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ได้ตั้งคณะ เหมือนตั้งศูนย์นะครับเพื่อตรวจสอบเรื่องร้องเรียนที่อาจจะมีมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ก็ถือโอกาสนะครับคดีนี้ผมได้มอบหมายท่านรองสุรเชษฐ์นะครับได้เป็นผู้กำกับดูแล ในภาพรวมแล้วก็ ถ้ามีใครที่เป็นญาติผู้เสียหายหรือ อะไรต่างๆนะครับอาจจะเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตถ้าสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับพฤติการแผนพฤติกรรมคดีใกล้เคียงนี้ก็สามารถ มาแจ้งได้นะครับที่ศูนย์ของภาคเจ็ดหรืออาจจะไปที่ โรงพักที่อยู่ ใกล้บ้านท่านหรือศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเราก็จะ ประสานงานนะครับเพื่อไป ส่งตำรวจที่เกี่ยวข้องคดีนี้ไปดูนะครับไปดูพฤติการดูข้อมูลดูพยานต่างๆนะครับ
ส่วนอดีตสามีของผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจและพี่สาวที่เป็นเภสัชกรนะคะก็ต้องสอบสวนทั้งหมดค่ะคาดว่าต้องใช้เวลาซึ่งจากแผนประทุษกรรมเชื่อว่าผู้ต้องหาคิดว่าใช้วิธีฆาตกรรมแบบนี้จะไม่ถูกดำเนินคดีแต่สุดท้ายก็ต้องถูกจับกุมจนได้นะคะส่วนการก่อเหตุจะมีผู้ร่วมขบวนการด้วยหรือไม่ขณะนี้ยังไม่สามารถที่ตอบได้รวมทั้งที่มีกระแสข่าวว่ามีการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมก็ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยังกล่าวอีกนะคะว่าการตรวจชันสูตรของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อจากนี้ก็ต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้นขึ้น และจะพิจารณาตรวจสารไซยาไนด์ในศพที่การตายผิดปกติโดยจะเอาข้อมูลจากเคสดังกล่าวมาเป็นข้อมูลประกอบส่วนที่มีกระแสข่าวว่าผู้ต้องหาเคยรักษาโรคทางจิตมาเมื่อห้าปีก่อนและขาดการรักษานั้นนะคะ เรื่องนี้นะคะก็ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงหรือเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นค่ะมาต่อกันที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีกันค่ะบุกจับหกนักท่องเที่ยวชาวจีนหัวใสแฝงตัวทำงานเป็นผู้จัดการโรงงานผลิตกล่องกระดาษเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรผู้กำกับการตม.จังหวัดชลบุรีเรียกได้ว่าเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงนะคะที่เข้าไปรับตำแหน่งก็ เปิดปฏิบัติการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยผลงานออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกปริญญาเนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งจากสายลับว่าบริษัทลี่หัว เอนไวรอนเมทอนเทคโนโลยีจำกัด มีนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะแฝงตัวเข้าไปทำงานโดยผิดกฎหมายจึงสั่งการให้พันตำรวจโทพิรวัฒน์วงศิริเมธีกุลรองผู้กำกับตม.ชลบุรีบูรณาการกำลังร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีซึ่งนำโดยนายวุฒิชัยรอดจรนะคะนักวิชาการแรงงานชำนาญการเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีค่ะพบว่าบริษัทนี้นะคะเป็นโรงงานผลิตกล่องกระดาษบรรจุโทรศัพท์กล้องวงจรปิดรวมถึงผลิตเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กโดยมีชาวจีนหกคนแยกเป็นชายห้าคนหญิงหนึ่งคนกำลังทำงานนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศคุมเครื่องจักรจึงขอเข้าไปตรวจสอบหนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงานค่ะพบว่าทั้งหมดขอวีซ่าประเภทนักท่องเที่ยวและไม่มีใบอนุญาตทำงานซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์หรือผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุง ระหว่างการเข้าจับกุมนะคะ ท่านบอกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากโรงงานดังกล่าวปิดประตูรั้วตลอด ไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้า และก็ปิดประตูรั้ว ยื้อเวลาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะ ประกอบกันนี้นะคะ ยังมีคนส่งสัญญาณให้ชาวจีนที่ผิดกฎหมายหนีแตกกระเจิง วิ่งกระโดดข้ามกำแพงหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจทำไงล่ะคะ ก็ต้องออกแรงวิ่งไล่ตาม แต่สุดท้ายไม่รอดค่ะ จับกุมได้ทั้งหมดค่ะ สำหรับบริษัทที่เข้าจับกุมนะคะ พบว่ามีพฤติกรรมหัวใส มีการเอาชาวจีนที่ขอวีซ่าเข้ามาในรูปแบบนักท่องเที่ยว แฝงตัวทำงานเป็นหัวหน้าและผู้จัดการ โดยไม่มีการขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เบื้องต้นก็ได้ควบคุมชาวจีนทั้งหมดนะคะ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านบึง ดำเนินคดีในข้อกล่าวหา เป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักร เป็นการชั่วคราว ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวของปตท.ค่ะ จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็น กลุ่มสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ช่วงก่อสร้างโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบก จากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ค่ะ โดยว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัยเกบุยนะคะ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้ที่มีส่วนได้เสีย ต่อการดำเนินงานช่วงก่อสร้างโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบก จากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ให้กับสื่อมวลชน จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เรื่องนี้นะคะ นายชาญยุทธเสือจุ้ย ผู้อำนวยการโครงการนะคะ บอกว่า โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศในการจัดส่งก๊าซธรรมชาติ ให้กับโรงไฟฟ้าพระนครใต้ โรงไฟฟ้าพระนครเหนือ และภาคอุตสาหกรรม อีกทั้งเพื่อสร้างความมั่นคงในการจัดส่งก๊าซธรรมชาติ จากโครงชายระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบก ให้สามารถรองรับความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติที่เพิ่มสูงขึ้นของโรงไฟฟ้าในเขตนครหลวง ตามมติเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแนวส่งท่อก๊าซธรรมชาติและพื้นที่ศึกษาของโครงการนี้นะคะ พาดผ่าน สอง พื้นที่ใน สอง จังหวัด ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสมุทรปราการ รวมระยะทางประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยมีแผนที่จะเริ่มก่อสร้างนะคะ ช่วงไตรมาสที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็คาดการณ์กันว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันนะคะได้มีการรายงานการประเมินผลการกระทบของสิ่งแวดล้อมของโครงการ ได้รับมติเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า และอยู่ระหว่างการประชาสัมพันธ์ ชี้แจงแผนงานในระยะก่อสร้างให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ตลอดจนการเตรียมงานวิศวกรรมระยะก่อสร้าง โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในพื้นที่ของอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ในเรื่องของขุดเจาะครับ อยากจะให้ทำซะทีเดียวไปเลย ไม่ใช่ว่าไฟฟ้าลงทีประปาลงที อยากจะให้ทำซะทีเดียวไปเลย ไม่ใช่แล้วก็กบทีเดียวไปเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพอดีเมื่อกี้ได้ดู นวัตกรรมอะครับคำว่ากระสวย ปีหนึ่งนี้ เรา ตรวจเช็คประมาณกี่ครั้งครับต่อปี
เป็นสถานที่ที่ทำมาหากินของคนยากคนจน บางทีเขาก็ไปลุกล้ำเห็นว่าความลึกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ ห้าเมตรผมเชื่อแน่ว่าแค่ห้าเมตรเนี่ย ถ้าคิดจะจะทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ต้องการให้มันมั่นคง แล้วก็ ไอ้ห้าข้อที่เราเรียนทุกท่านนะฮะในเรื่องของวิศวกรรม เศรษฐศาสตร์การลงทุน ในเรื่องของการทำงานเพื่อพลังงานของประเทศครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งทางปตทนะคะยืนยันค่ะว่าการดำเนินงานครั้งนี้เนี่ยคำนึงถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานเป็นสำคัญค่ะ ทั้งด้านชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม รวมทั้งกระบวนการที่มีส่วนร่วม เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน โดยจะนำไปประกอบการดำเนินโครงการให้ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชน ต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดค่ะ และนี่ก็คือ ข่าวเด่นข่าวดังข่าวเด็ดประเด็นที่น่าสนใจของวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้นี่จะมีการนำเสนอข่าวอะไรกันบ้าง ติดตามชมในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ